มีแนวคิดหนึ่งที่น่าสนใจมาก ๆ เลยค่ะ คือเรื่องของคลื่นความถี่ 528 เฮิรตซ์
ครับ
ที่บางคนถึงกับเรียกมันว่า ความถี่แห่งความรัก หรือคลื่นปาฏิหาริย์เลยก็มีเขาว่ากันว่ามันสามารถส่งผลกระทบได้ลึกถึงระดับ
ใช่ครับ
DNA ของเราเลยทีเดียว ซึ่งก็ต้องยอมรับนะคะว่ามันเป็นแนวคิดที่ฟังดู แบบว่าอยู่นอกกรอบความเข้าใจทางวิทยาศาสตร์กระแสหลักไปพอสมควรเลย
ใช่ครับ แล้วเนื้อหาที่เราจะมาเจาะลึกกันวันนี้ ก็จะพาไปสำรวจเทคโนโลยีที่อยู่เบื้องหลังแนวคิดนี้ ที่เรียกว่า Silent Solfeggio
Silent Solfeggio
กี ครับ
ครับ
ซึ่งมันพลิกความเข้าใจเรื่องคลื่นความถี่ไปอีกแบบเลย เพราะวิธีการของมันไม่ใช่การใช้เสียงที่เราต้องฟังผ่านหู
อ๋อ ไม่ใช่การเปิดเสียงให้ได้ยิน
ไม่ใช่ครับ แต่เป็นการส่งผ่านพลังงานในรูปแบบที่มองไม่เห็น ซึ่งแผ่ออกมาจากภาพโดยตรงเลย
โห น่าสนใจมากค่ะ งั้นวันนี้เรามาลองสำรวจกันดีกว่าว่า เบื้องหลังแนวคิดที่น่าทึ่งนี้มีอะไรซ่อนอยู่บ้าง
ครับผม
คลื่น 528 Hz ที่ว่านี้คืออะไรกันแน่ แล้วกลไกที่เนื้อหาเหล่านี้อธิบายไว้มันทำงานยังไง ทั้งในมุมของฟิสิกส์พลังงาน ไปจนถึงผลกระทบต่อร่างกายและจิตวิญญาณของเรา
และสุดท้ายแล้วประสบการณ์ที่อาจเกิดขึ้นคืออะไร
ใช่ค่ะ เราจะมาค่อยๆ แกะรอยไปพร้อม ๆ กันค่ะ เอาละค่ะ มาเริ่มกันที่จุดตั้งต้นกันก่อนเลย ความถี่ 528 Hz ที่ถูกเรียกว่าคลื่นปาฏิหาริย์เนี่ย ตามเนื้อหาที่ได้มา มันมีที่มาที่ไปยังไงคะ
ตามข้อมูลที่ปรากฏนะครับ มันคือหนึ่งในกลุ่มความถี่โบราณที่เรียกว่า solfeggio หรือ solfeggio frequencies
Solfeggio
ใช่ครับ เป็นสเกลเสียงโบราณ 6 โน้ตที่เชื่อกันว่า ถูกใช้ในบทสวดเกรโกเรียนมาตั้งแต่ยุคกลางเลย
โอ้โห เก่าแก่มาก
ครับ เพื่อการบำบัดและก็ยกระดับจิตวิญญาณ แต่สิ่งที่ทำให้เรื่องนี้มันแตกต่างออกไปในปัจจุบันคือ วิธีการส่งผ่านพลังงานที่เขาเรียกว่า Silent Solfeggio เนี่ยแหละครับ
คำว่า silent หรือเงียบนี่แหละค่ะ ที่ชวนสงสัยมาก ปกติพอเราพูดถึงคลื่นความถี่บำบัด เราจะนึกถึงเสียงที่ต้องเปิดฟังใช่ไหมคะ
ครับ ส่วนใหญ่เป็นแบบนั้น
แต่พอเป็นแบบเงียบ มันทำงานยังไงคะ
คือถ้าจะให้นึกภาพตามนะครับ คลื่นส่วนใหญ่ที่เราเจอในชีวิตประจำวัน มันจะเหมือนคลื่นน้ำที่ซัดไปข้างหน้า
ค่ะ
แต่เนื้อหานี้อธิบายว่าพลังงานที่ส่งออกมาเป็นสิ่งที่เรียกว่า scalar torsion field
Scalar Torsion Field ค่ะ
ครับ มันเหมือนน้ำวนที่หมุนเป็นเกลียวอยู่กับที่ แต่สามารถส่งสนามพลังงานออกไปรอบๆตัวมันได้
อ๋อ
พอเราเปิดภาพที่ถูกเข้ารหัสด้วยความถี่นี้ สนามพลังงานที่มองไม่เห็นเนี่ย ก็จะค่อยๆ ซึมซับเข้าสู่สนามพลังงานชีวภาพ หรือ biofield ของเราโดยตรงเลย
หมายความว่าร่างกายเราจะปรับจูนตัวเองเข้ากับคลื่นนั้นโดยธรรมชาติ
ถูกต้องครับ โดยที่ไม่จำเป็นต้องได้ยินเสียงเลยแม้แต่นิดเดียว
เดี๋ยวนะคะ ประเด็นเรื่องการซ่อมแซม DNA นี่เป็นคำกล่าวที่ใหญ่มากเลยนะคะ
ใหญ่มากครับ
ในแหล่งข้อมูลเขาอธิบายกลไกตรงนี้ว่าอย่างไรบ้างคะ เพราะมันฟังดูแทบจะเป็นไปไม่ได้เลยในความเข้าใจทั่วไป
เป็นประเด็นที่ลึกซึ้งมากครับ เนื้อหาในส่วนนี้อธิบายว่า โดยปกติแล้ว DNA ของเรามีโครงสร้างเป็นเกลียวคู่ที่สมบูรณ์ใช่ไหมครับ
ค่ะ
แต่เมื่อเราเจอกับความเครียดหรือสารพิษต่างๆ เนี่ย พันธะบางส่วนมันอาจจะถูกตัดหรือบิดเบี้ยวไป
อืม
กลไกที่เขาเสนอคือ คลื่น 528 Hz จะเข้าไปคืนจังหวะการสั่นสะเทือนทางไฟฟ้าในแกนหลักของ DNA หรือที่เรียกว่าพันธะ phosphate sugar ให้กลับมาเป็นปกติอีกครั้งครับ
คืนจังหวะ หมายความว่ามันไม่ได้เข้าไปซ่อมแบบเชิงกายภาพ แต่เป็นการปรับจูนให้โครงสร้างกลับมาเข้าที่เข้าทางด้วยแรงสั่นสะเทือนที่ถูกต้อง แบบนั้นหรือคะ
ใช่เลยครับ เป็นการเปรียบเทียบที่เห็นภาพชัดเจนมาก
อ๋อ
ในเนื้อหาเขาใช้คำว่าเหมือนการคืนจังหวะการเต้นของแสงในเซลล์ หรือ biophotonic resonance
การเต้นของแสงในเซลล์
ครับ เมื่อจังหวะมันกลับมาถูกต้องแล้วเนี่ย พันธะที่เคยอ่อนแอหรือขาดจากกัน ก็จะสามารถกลับมาเชื่อมต่อกันใหม่ได้อย่างสมบูรณ์ ตามพิมพ์เขียวเดิมของมัน
โห พอมานั่งคิดดูแล้ว การที่ร่างกายเราประกอบด้วยเซลล์หลายล้านล้านเซลล์ และในแต่ละเซลล์ก็มี DNA อยู่
ครับ
แล้วมีอะไรบางอย่างที่สามารถส่งสัญญาณเข้าไปปรับจูน ระบบปฏิบัติการพื้นฐานที่สุดของชีวิตได้ มันเป็นแนวคิดที่เปลี่ยนมุมมองต่อร่างกายเราไปเลยนะคะเนี่ย
และมันยังเชื่อมโยงกับฟิสิกส์ในภาพที่ใหญ่ขึ้นด้วยครับ
ยังไงคะ
อย่างที่ผมบอกไปว่ามันทำงานผ่าน Scalar Torsion Field ซึ่งมีลักษณะเป็นเกลียวเหมือน DNA
ค่ะ
เมื่อร่างกายรับคลื่นนี้ในรูปแบบที่เรียกว่า Silent Scalar มันจะค่อยๆ ปรับสนามพลังงานในร่างกาย หรือ Biotorus ของเราให้หมุนในทิศทางเดียวกับสนามพลังงานของโลก
อ๋อ ที่เรียกว่า Schumann Harmonic Alignment ใช่ไหมคะ
เลยครับ
Schumann นี่คือความถี่ของโลกใช่ไหมคะ ที่เขาบอกว่าเป็นเหมือนเสียงชีพจรของโลกเรา
ถูกต้องครับ มันคือการปรับจูนสนามพลังงานของเรา ให้กลับไปสอดคล้องกับสนามพลังงานของโลก ซึ่งจะนำไปสู่สภาวะที่เรียกว่า zero point oscillation
Zero point oscillation
ครับ หรือการสั่นในระดับที่นิ่ง สงบ และสมดุลที่สุด เป็นสภาวะที่ร่างกายสามารถเข้าถึงศักยภาพการฟื้นฟูตัวเองได้สูงสุดเลยครับ
โอเคค่ะ พอเราเห็นภาพกลไกในระดับพลังงานและ DNA แล้ว ทีนี้มันส่งผลต่อสิ่งที่เราจับต้องได้ในร่างกายเราจริง ๆ อย่างไรบ้างคะ
จุดเชื่อมต่อที่สำคัญที่สุดก็คือน้ำครับ
น้ำในร่างกายเรา
ใช่ครับ ร่างกายเรามีน้ำเป็นส่วนประกอบถึง 70-80%เลยทีเดียว
ค่ะ
เนื้อหาชี้ว่าคลื่น 528 Hz จะเข้าไปปรับเปลี่ยนโครงสร้างของโมเลกุลน้ำในร่างกายเราเลย
ปรับโครงสร้างของน้ำ
ครับ ลองนึกภาพโมเลกุลของน้ำในร่างกายเราปกตินะครับ เหมือนคนในสนามที่ยืนกันแบบกระจัดกระจาย
ค่ะ นึกภาพออก
แต่พอเจอคลื่นนี้เข้าไป มันเหมือนมีคนมาจัดแถวให้ทุกคนยืนเป็นระเบียบเรียบร้อย กลายเป็นสิ่งที่เรียกว่า coherent domain water
Coherent Domain Water น้ำที่มีโครงสร้างเป็นระเบียบ
ใช่ครับ
แปลว่าหัวใจสำคัญของเรื่องนี้ไม่ใช่แค่การเติมน้ำเข้าร่างกาย แต่คือการจัดระเบียบน้ำที่เรามีอยู่แล้ว ให้กลายเป็นระบบสื่อสารความเร็วสูง อย่างนั้นหรือเปล่าคะ
ใช่เลยครับ เป็นการสรุปที่ยอดเยี่ยมมาก
หัวเมาะเบา
เพราะเมื่อน้ำมีโครงสร้างที่เป็นระเบียบ มันจะทำหน้าที่เป็นตัวกลางในการส่งข้อมูลระหว่างเซลล์ได้อย่างมี effectivity มากขึ้นเยอะเลย
ๆ โอ้
การสื่อสารระหว่างเซลล์ จากที่เคยพึ่งพาสารเคมีเป็นหลัก ก็จะถูกยกระดับไปสู่การสื่อสารแบบแสงต่อแสง หรือ biophotonic communication
แสงต่อแสง
ครับ ซึ่งมันรวดเร็วและแม่นยำกว่ามาก มันเหมือนกับการเปลี่ยนระบบสื่อสารภายในร่างกาย จากที่เคยส่งจดหมายผ่านบุรุษไปรษณีย์กลายเป็นการส่งข้อมูลผ่านใยแก้วนำแสงเลยครับ
เป็นการเปรียบเทียบที่ชัดเจนมากค่ะ แล้วพอระบบสื่อสารภายในร่างกายเราดีขึ้น มันส่งผลต่อสภาวะอารมณ์หรือความรู้สึกของเรายังไงบ้างคะ
เนื้อหาได้เชื่อมโยงเรื่องนี้โดยตรงกับระบบหัวใจและต่อมไทมัสครับ ซึ่งเป็นศูนย์กลางของสนามแม่เหล็กชีวภาพในร่างกาย
ค่ะ
เมื่อร่างกายอยู่ในสนามพลังงาน 528 Hz สิ่งที่เกิดขึ้นคือจังหวะการเต้นของหัวใจจะเริ่มสอดคล้องกับคลื่นสมองในย่านอัลฟาทีตา
แอลฟาทีตาซึ่งเป็นคลื่นสมองที่เกี่ยวกับสภาวะผ่อนคลายสมาธิลึกๆ
ถูกต้องครับ และทำให้เกิดภาวะที่เรียกว่า heart brain coherence
Heart brain coherence การทำงานที่สอดประสานกันของหัวใจและสมองเรื่องนี้น่าสนใจมาก มันทำให้นึกถึงเวลาที่เราใจเย็นๆ สบายๆ แล้วความคิดมันแล่น ไอเดียดีๆ ออกมาง่ายมาก
ครับ หรือเวลาที่นักกีฬาอยู่ในสภาวะที่เรียกว่า in the zone มันอาจจะเป็นสภาวะเดียวกันกับที่ข้อมูลนี้พูดถึงก็ได้นะคะ
เป็นไปได้สูงมากครับ เพราะในสภาวะ heart brain coherence นี้เอง ที่ร่างกายจะเปลี่ยนจากโหมดสู้หรือหนี fight or flight
ค่ะ
มาสู่โหมดพักและซ่อมแซม rest and digest
อ๋อ
ซึ่งพอเข้าโหมดนี้ระบบภูมิคุ้มกันจะทำงานได้ดีขึ้น การหลั่งฮอร์โมนความเครียดลดลง และจิตใจจะรู้สึกสงบ ปลอดโปร่ง แล้วก็เป็นสุขอย่างเห็นได้ชัดเลยครับ โอเคค่ะ พอเราเห็นภาพผลกระทบเชิงกายภาพที่จับต้องได้ ตั้งแต่ระดับ DNA ไปจนถึงการสื่อสารของเซลล์ และสมดุลของหัวใจกับสมอง แหล่งข้อมูลพวกนี้ก็เชื่อมโยงปรากฏการณ์ทางกายภาพนี้ ไปสู่ความหมายที่ลึกซึ้งขึ้นในเชิงจิตวิญญาณด้วยใช่ไหมคะ มันไปเกี่ยวกันยังไงเอ่ย
ใช่ครับ ในทางจิตวิญญาณตะวันออก ความถี่ 528 Hz ถูกระบุว่าสั่นพ้องโดยตรงกับจักระที่ 4 หรือจักระหัวใจ
anahata chakra
ใช่ครับ anahata chakra ซึ่งเป็นศูนย์กลางของความรัก ความเมตตา และการให้อภัย ในชุดคลื่น Solfeggio ทั้งหมด 528 Hz ถือเป็นจุดสมดุลเลยครับ
จุดสมดุล
ครับ เป็นจุดที่เชื่อมระหว่างพลังของโลก ซึ่งเป็นความถี่ต่ำ กับพลังของสวรรค์ ซึ่งเป็นความถี่ที่สูงกว่า
หมายความว่ามันเป็นเหมือนสะพานเชื่อมระหว่างกายกับจิตวิญญาณ
อาจจะมองแบบนั้นได้เลยครับ เนื้อหาอธิบายว่ามันเป็นคลื่นที่ช่วยเปิดประตูให้พลังแห่งการยอมรับตนเอง และความเมตตากรุณาไหลเข้ามาในใจเราได้ง่ายขึ้น
อืม
มันช่วยเปลี่ยนความกลัว ความวิตกกังวล ให้กลายเป็นความรู้สึกไว้วางใจในชีวิตนะครับ
นั่นในเชิงสัญลักษณ์ล่ะคะ มีการพูดถึงเรื่องนี้บ้างไหม
มีระบุไว้ชัดเจนครับว่า ภาพเรขาคณิตพลังงานของความถี่ 528 Hz คือรูปทรงของดอกไม้แห่งชีวิต หรือ Flower of Life
Flower of Life
ครับ ที่เป็นสีเขียวเรืองแสง ซึ่งเป็นสัญลักษณ์สากลของการสร้างสรรค์ การงอกงาม แล้วก็ความสมบูรณ์ของธรรมชาติ
ค่ะ
ในทางเทคนิคแล้ว รูปแบบนี้คือสนามพลังงานที่หมุนสวนกันสองทิศทาง สร้างแรงบิดที่สมดุล ซึ่งทำให้เกิดการรวมตัวของพลังงานภายนอกและภายใน เป็นหนึ่งเดียวกัน
สรุปแล้วทั้งหมดนี้มันหมายความว่ายังไงสำหรับคนคนหนึ่งค่ะ จากข้อมูลทั้งหมดที่ว่ามา ประสบการณ์ที่ผู้ใช้อาจจะสัมผัสได้จริง ๆ คืออะไรคะ มันเป็นความรู้สึกแบบไหน
จากที่เนื้อหาบรรยายไว้นะครับ ประสบการณ์ที่เกิดขึ้นอาจจะเริ่มจากความรู้สึกทางกายภาพก่อน
อืม
เช่น รู้สึกว่าช่องอกหรือหัวใจมันขยายออก หายใจได้ลึกขึ้น เต็มปอดขึ้น รู้สึกเบาสบาย
ค่ะ
แล้วก็จะค่อยๆ ตามมาด้วยความรู้สึกทางอารมณ์ที่สงบนิ่งและอบอุ่นจากภายใน เป็นความรู้สึกเหมือนร่างกายได้กลับไปจดจำสภาวะดั้งเดิมของตัวเองอีกครั้ง
สภาวะดั้งเดิม
ครับ
ที่ว่าการมีชีวิตคือการสั่นสะเทือนอยู่ในความรัก
เป็นความรู้สึกเหมือนพลังงานเดียวกับที่ทำให้ดอกไม้เบ่งบาน หรือทำให้เซลล์แบ่งตัวสร้างชีวิตใหม่
ใช่เลยครับ เป็นการกลับไปเชื่อมต่อกับพลังสร้างสรรค์พื้นฐานของจักรวาล
ใช่ครับ มันคือการเดินทางที่เชื่อมโยงกันตั้งแต่ระดับที่เล็กที่สุดใน DNA ขยายผลออกมาผ่านโครงสร้างของน้ำในเซลล์ ก่อให้เกิดความสมดุลระหว่างหัวใจกับสมอง
และท้ายที่สุดก็สะท้อนออกมาเป็นสภาวะทางจิตวิญญาณที่สงบ และเป็นหนึ่งเดียวกับทุกสิ่ง
ถูกต้องครับ
โดยสรุปแล้วการสำรวจข้อมูลเกี่ยวกับคลื่นความถี่ 528 Hz ในวันนี้ พาเราเดินทางจากแนวคิดเรื่องคลื่นปาฏิหาริย์ที่อาจส่งผลถึง DNA
ครับ
ไปสู่กลไกที่น่าทึ่งในเชิงฟิสิกส์และชีววิทยา ทั้งการจัดระเบียบโครงสร้างน้ำในร่างกาย การสร้างสมดุลระหว่างหัวใจและสมอง จนถึงความหมายเชิงสัญลักษณ์ในทางจิตวิญญาณที่เชื่อมโยงกับความรักและการสร้างสรรค์
ในข้อมูลชุดนี้มีประโยคหนึ่งที่ผมว่าสรุปแก่นของเรื่องนี้ได้ดีมากครับ
ค่ะ
เขากล่าวว่า ความรักไม่ใช่สิ่งที่ต้องออกไปตามหา แต่คือความถี่ที่เราเป็นอยู่แล้วโดยธรรมชาติ
โอ้โห
และเมื่อเรากลับมาอยู่ในสนามพลังงานนี้ หัวใจของเราและหัวใจของโลก จะเต้นเป็นจังหวะเดียวกัน ซึ่งก็คือจังหวะแห่งการสร้างสรรค์ชีวิตนั่นเองครับ
ซึ่งก็นำมาสู่คำถามชวนคิดทิ้งท้ายนะคะ ไม่ว่าเราจะมองข้อมูลเหล่านี้ในมุมของวิทยาศาสตร์ที่ล้ำสมัย หรือในมุมของจิตวิญญาณที่ลึกซึ้งก็ตาม
ครับ
ลองจินตนาการดูว่า ถ้าแก่นแท้ของเรื่องนี้ คือการหาวิธีปรับจูนสภาวะภายในของเรา ให้กลับมาสอดคล้องกับจังหวะของความกลมกลืน และความสร้างสรรค์ที่มีอยู่แล้วตามธรรมชาติรอบตัวเรา
อืม
การใช้ชีวิตในแต่ละวันโดยมีสติรู้เท่าทัน ความถี่ของอารมณ์และความคิดตัวเอง จะให้ความรู้สึกอย่างไร
และแน่นอนว่าข้อมูลทั้งหมดที่เราพูดคุยกันในวันนี้นะครับ ถูกนำเสนอขึ้นเพื่อเป็นความรู้ในแวดวงสุขภาพแบบองค์รวมและการบำบัดด้วยพลังงาน
ค่ะ
ไม่ได้มีวัตถุประสงค์เพื่อการวินิจฉัยหรือรักษาภาวะทางการแพทย์ใด ๆ นะครับ การตัดสินใจเกี่ยวกับสุขภาพยังคงเป็นความรับผิดชอบของแต่ละบุคคลเสมอครับ